ตำนานปากแซบเบื้องหลังชีวิตไม่ใช่อย่างที่เห็นลีน่าพูดถึงเรื่องครอบครัว มักจะเห็นผู้หญิงคนนี้ออกมาวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องการเมือง หรือเรื่องราวต่างๆอยู่บ่อยครั้งมากสำหรับลีน่าจังจันจา แต่กระแสของเธอที่ทำให้รู้จักกันทั่วประเทศ มาจากการที่เธอได้มีปากเสียงกับพนักงานร้านค้าแห่งหนึ่ง จึงทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียล ถ้าใครที่ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเธอนั้น จะรู้ว่าเธอเป็นคนที่มีจิตใจดีมาก แต่เพียงแค่รักในความถูกต้อง และชอบพูดจาเสียงดัง จึงทำให้คนภายนอกมองว่าเธอนั้นเป็นคนที่เกรี้ยวกราด แต่จริงๆ แล้วเธอเป็นคนที่อัธยาศัยดีมากนะคะ ดูเหมือนว่าชีวิตของเธอจะมีความสุขในทุกๆ ด้าน แต่หารู้ไหมว่าเบื้องหลังชีวิตไม่ได้มีความสุขอย่างที่คิด ล่าสุด เธอได้เปิดใจผ่านรายการของดีเจแมน ตอนนี้ตัวเธอเองก็อายุ 63 ปีแล้ว มีลูกอายุ 40 แล้ว แต่ลูกไม่เคยให้เงินใช้แม้แต่บาทเดียว และลูกก็ไม่เคยมาเหลียวแลอีกด้วย เพราะเธอเคยป่วยจนต้องไปขอให้ลูกชายกลับมาดูแล แต่เขาก็ไม่มา ทุกวันนี้ใช้ชีวิตด้วยตัวเอง รักตัวเองให้มากขึ้น และให้ความสำคัญกับตัวเองมากๆ สุดท้ายแล้วไม่มีใครอยู่กับเรานอกจากตัวเราเอง ชีวิตของเธอมีมุมน่าสงสารเยอะนะคะ ไม่ได้ตลกตลอด เห็นอารมณ์ดีแบบนี้ ก็มีมุมเครียดเหมือนกัน เอาเป็นว่าก็ขอเป็นกำลังใจให้แม่ลีน่านะคะ